Topgun เปิดตัวครั้งแรกกับซูซูกิในปี สองพันสิบห้า เขาได้แชมป์ครั้งแรกที่ British จี พี สหราชอาณาจักร ได้รับความสนใจจากยามาฮ่า เขาได้ย้ายจากซูซูกิมายามาฮ่าแทนฮอร์เก้ โลเรนโซที่ย้ายไป Ducati ในปีนั้น ผลงานของเขาปี สองพันสิบเจ็ด ได้แชมป์สามสนาม ปี สองพันสิบแปด ได้แชมป์หนึ่งสนาม ปี สองพันสิบเก้า ได้แชมป์สองสนาม ปี สองพันยี่สิบ ได้แชมป์หนึ่งสนาม และปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้แชมป์อีกหนึ่งสนาม และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ฟาบิโอ โคตาราโรก็ได้แชมป์กับยามาฮ่า ได้แชมป์โลกในปีนั้น ช่วงนั้นวิญญาเลสทำผลงานได้ไม่ดีนักกับยามาฮ่าและเริ่มมีปัญหากับยามาฮ่า เพราะเขารู้สึกว่าเขาเป็นนักบิดทดสอบให้ยามาฮ่าเท่านั้น และแล้วความสัมพันธ์กับยามาฮ่าก็ถึงจุดแตกหัก ยามาฮ่าประกาศแยกทางและยุติสัญญาก่อนกำหนด ช่วงนั้นคาล ครัทโลได้ออกมาแสดงความคิดเห็น ว่า Topgun เป็นนักบิดที่เก่ง นอกจากมาร์ค มาร์เกซแล้วก็มีเขานี่แหละที่มีโอกาสลุ้นแชมป์โลกในปีนั้น และในช่วงเวลาที่ยากลำบากเขาก็ได้เพื่อนที่ดีมากคืออเลส เอสปากาโลได้ชวนเขาไปร่วมทีมในตอนนั้นกับทีมอพิเลีย และเขาก็ต้องขอบคุณ ซี อี โอ ของอพิเลีย คือมัสซิโม ริโวล่าและทีมงานของอพิเลียด้วย ที่ให้โอกาสเขาสนับสนุนเขาเชื่อมั่นในตัวเขาทำให้เขายังดำเนินต่อไปในเส้นทางอาชีพใน MotoGP ในปีนั้นได้ต่อไป ซึ่งตอนนั้นอพิเลียก็ยังผลงานได้ไม่สู้ดีนัก พวกเขาต่อสู้เพื่อลุ้นโพเดียมเท่านั้น และพวกเขาก็พัฒนาขึ้นมาทีละเล็กละน้อยจนมาถึงวันนี้ พวกเขาได้แชมป์ที่อเมริกา และเริ่มส่งสัญญาณที่ดีมาตั้งแต่สนามที่สองที่โปรตุเกสที่เขาได้แชมป์ใน sprint race และในการแข่งขันวันอาทิตย์ก็เกือบได้แชมป์ถ้ารถไม่มีปัญหาพลาดในรอบสุดท้ายเสียก่อน ที่อเมริกาในวันอาทิตย์เขาเริ่มต้นได้ไม่ดีนัก ถึงออกสตาร์ทที่โพลโพซิชันแต่อันดับของเขาร่วงลงไปอันดับ สิบเอ็ด ซึ่งเป็นจุดอ่อนของเขามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ครั้งนี้เขาทำผลงานได้ดีเกินคาด เขาสามารถ recovery อันดับขึ้นมา จนสุดท้ายก็คว้าแชมป์ที่อเมริกาได้อย่างน่าอัศจรรย์ แซง Ducati คันแล้วคันเล่า แม้ Ducati จี พี ยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ก็ไม่สามารถหยุดยั้งความร้อนแรงของเขาและความตั้งใจแน่วแน่ของเขาเพื่อชัยชนะในครั้งนี้ได้ และปัญหาเรื่องคลัตช์ที่คอยให้ความกังวลใจในพวกเขาในช่วงวอร์มอัพก็ไม่มารบกวนเขาในการแข่งในวันอาทิตย์ วิญญาเลสบอกว่าเขารู้สึกมีความสุขและรู้สึกดีกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ และสิ่งสำคัญเขาสามารถบังคับรถคันนี้ด้วยสไตล์ของตัวเองได้อย่างมีประสิทธิภาพ เขารู้สึกดีมีความมั่นใจจริงๆในตอนนี้ แต่เขาก็ต้อง ค้นหาความสมดุลของรถอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถผลักดันไปในผลลัพธ์ที่ดีที่สุด วิญาเลสบอกว่าอย่ายอมแพ้ การตั้งใจทำงานอย่างหนัก ให้ผลลัพธ์ตอบแทนที่คุ้มค่าเสมอ และเขารู้สึกมีความสุขที่ความพยายามของเขาในวันนี้สำเร็จผลแล้ว ช่วงแรกที่เขามาขับให้อพริเลียคงไม่มีใครคิดว่าเขาจะจะมาถึงจุดนี้ได้ ด้วยความตั้งใจพยายามยังไม่หยุดยั้ง สุดท้ายเขาก็ประสบความสำเร็จจนได้ เขาเป็นนักบิดคนแรกที่ได้แชมป์ใน สามผู้ผลิต ในช่วงที่เปลี่ยนมาเป็น MotoGP จากทั้งซูซูกิ ยามาฮ่า และตอนนี้คืออพริเลีย ซึ่งเป็นผลมาจากความตั้งใจตั้งใจมุ่งมั่นพยายามไม่ยอมแพ้ ทำให้ดีที่สุด เรามาดูกันว่าวิญาเลสและอพริเลียจะไปได้ไกลแค่ไหนในปีนี้ พวกเขาจะมีลุ้นแชมป์ในการเป็นแชมป์โลกหรือไม่ ซึ่งในโลกของความเร็วที่ความเร็วขนาดนี้อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้น การแข่งขันปีนี้เพิ่งเริ่มไปแค่สามสนามเท่านั้น ยังมีอีกหลายสนามให้ได้ลุ้นกันต่อไป